เอออ้าว ใบกระท่อมครับใบกระท่อม เออ
ไปกระท่อมครับ
ครับซื้อมาจากไหนครับ
อ๋อซื้อจากซอยยี่แปด
ได้กี่ใบครับ
สามสิบห้าใบ
เป็นเงินเท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ครับ
แล้วอาการกินแล้วเป็นยังไงครับ
โอ้อร่อยหวานมัน ขมหน่อยนึง
อ่า
ครับรสชาติอร่อยมากครับ
แล้วถ้าเจอแดดอย่างเงี้ยดีไหมครับเนี่ย
แดดไม่ต้องกลัว ร้อนเท่าไหร่
ไอ้นี่คึกด้วย
อย่า ครับ ถ้าไม่เชื่อถามลุงวีเพื่อนผมดูครับเนี่ยลุงวีนี่
มี นี่ครับนี่ครับคนนี้คนนี้
ลุงวีกินแล้วโอ้สองสามสองสาม ลุงลุงวี ลุงนี่
หาเห็ดโควิด
อืม
ให้ลุงหมวดคนเดียวน่ะ
ลุงวีกินสองสามสองสามอ่ะ
พี่กินวันละกี่ใบครับ
วันหนึ่งอย่างน้อยยี่สิบ
ยี่สิบใบ
ครับ
แล้วอาการเป็นยังไงมั่ง
อาการมันไม่ต้องกลัวแดดแต่ขนกลัวหน่อยหนึ่ง
อ๋อกลัวฝนหน่อยนึง
ครับแดดไม่ต้องกลัว
ครับ
แก้อะไรบ้าง
แล้วสารพัดโรคไหมครับ
สารพัดครับความดันเบาหวาน ทุกอย่างครับสารพัดโรคไม่ต้องกลัวกินกระท่อม
แก้โควิดได้ไหม
ได้ครับแก้โควิดนี่
อ๋อ
คนอื่นไม่กินเป็น
ครับ
พวกผมกินไม่เป็นสักคนนะครับ
ครับ แล้วพี่ล่ะครับ
นี่ลุงลุงนี่นี่ลุงกินทุก ทุกวันวันเท่าไหร่ลุงบอกเขาหน่อยลุง
ลุงเนี้ยแล้ววันละ
วันละกิโล
ลุงลุง
ลุงลุงไปขับรถ
อืม
โอเค แล้วที่บ้านมีต้นปลูกไหม
ที่บ้านมีอยู่สองต้นครับตอนนี้กำลังเพิ่งไปปลูก เพราะมันเพิ่งเปิดเสร
อ๋อ
ี ครับครับ เดี๋ยวจะปลูกกันรอบบ้านอยู่ครับกินดี
ปลูกไว้เพื่ออะไรครับ
ปลูกไว้กินเนี่ยครับไม่ได้ขาย
อ๋อทำไมถึงไม่ทำเป็นธุรกิจครับ
โอ้ยธุรกิจครับวิ่งวินอย่างเดียวก็พอแล้วครับ เดี๋ยวขายกระท่อมด้วยเดี๋ยวจะรวย โน่นถามลุงเพื่อนผมดูเพื่อนผมนี่กินแหละลุง
โอ้กินดีกินดีกินดี
มาสัมภาษณ์หน่อย เออกินดีไหมลุง
เอานั่ง นั่งลงนั่งลงดีกินดี
นั่ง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 ลุงลุงนั่งนั่งนั่งนี่ครับเดี๋ยว
เอา
โฆษณากาแฟเขาด้วย
ลุงเอาใบเข้าปากด้วยลุง
เอาลุง้
เห็นว่า โอ ลุงกินเยอะแล้วอ่ะ
เห็นว่าแก่ๆอย่างนี้คืนละ
คืนสองสามลุงอ่ะกินกระท่อมอ่ะ
เอาใบเข้าปากด้วยลุง
นี่ เอ้ยเต็มปากอยู่ของลุงเห็นเปล่าลุงคืนหนึ่งสองสามสองสามมากินกระท่อมอ่ะ จนเมียบอกไม่ไหวแล้ว
อะไรสองสาม ยักษ์คิ้วสองสามมือล่อสองสามพูดดีๆดิ
จนลุงบอกไม่ไหวแล้วเมียบอกไม่ไหวแล้ว
งวดนี้ออกสองสาม
เอา
อ๋อสองสามนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สามสิบกันยายน
แหมลุง ลุงเล่นมุกอีกแล้วลุง
นี่นี่นี่สามสองสองสาม
อ่า
แหม
งวดนี้ซื้อไปเลย เออ
เอาตะแกวีตะแกวี
มึงเอางี้บนไปหาได้หัวคุณอ่ะ
ตะแกวีนี่นี่ตะแกวีก็สองสามสองสามจนยายก็บอกไม่ไหวแล้ว นี่ลุง
มันจะไว้ไงมันไม่แข็งนายหัวน่ะเล่นบ่อย นายหัวเล่นวันละร้อยครั้งมันจะแข็งได้ยังไง
ไม่ต้องกลัวเพื่อนผมเนี่ยตะแกวีนี่สุดยอดเลยครับ ถ้าไม่เชื่อกดแชร์กดไลค์เยอะๆหน่อยเดี๋ยวก็รู้
เออ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์เยอะๆเลยตะแกวี
อ่ะลุงเอาเข้าปากหน่อยลุง
เอาลุงรูดรูดอีกอามนี่ครับ
กินอีกแล้วเนี่ย
อืม
นี่ลุงขนาดตอนเที่ยงต้องเข้าบ้านอีกอ่ะ
เข้าไปทำอะไรครับ
พาไปนอนละ
ลาบ
<laughs>
ลาบ ก็หลายนะหนวด
โอเคครับแค่นี้แหละบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยเออ
บ๊ายบา ย